อ่ะ สวัสดีลูกเพจครับ วันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วพอดีมันมีประเด็น Talk of the Town นะครับ ประเด็นที่ว่าด้วยเรื่อง การเป็นกรรมการ ตัดสิน เป็นกรรมการตัดสิน ทักษะภาษาไทยนะครับ ไอ้ส่วนใหญ่เรื่องเขียนที่เป็นเขียน ร้อยแก้วไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยมีปัญหา จะมีปัญหาก็อีร้อยกรองกับ อะไรนะอ่านทำนองเสนาะ อันเนี้ย ซึ่งมีปัญหามาก คือ ตามความคิดของครูต้นนะครับ ครูภาษาไทยไม่ได้ถูกสร้างให้เก่งทุกเรื่อง บางคนอาจจะสอนดี แต่เสียงอาจจะไม่ได้ บางคนสอนได้ เสียงดี อาจจะแต่งคำประพันธ์ไม่ได้ บางคนแต่งคำประพันธ์ได้ อาจจะอ่านไม่เพราะ มันก็แล้วแต่ใช่ไหม บางที แหมคนอะไรมันจะครบเครื่องขนาดนั้นจะ all in one ไม่ใช่เครื่องสแกน ถูกไหมครับ แต่ เราจะต้องรู้ศักยภาพของตัวเอง เช่น อ่านทำนองเสนาะไม่เป็นเนี่ย หายใจยังเพี้ยนอย่างเงี้ย แล้วเขาเชิญให้ไปเป็นกรรมการอ่านทำนองเสนาะอย่างเงี้ยตัดสินทำนองเสนาะ ก็ไม่ควร จะไปเป็นกรรมการ ก็ต้องออกตัวไปว่าโอ๊ยไม่ได้ ไม่ถนัดก็ตอบไปแค่นั้นมันก็แล้วไป อย่าไปติดว่าโอ้ฉันเป็นคศสามฉันอายุเยอะมันต้องเก่งทุกอย่าง ถ้าเก่งทุกอย่างเนี่ย มันก็มี แต่ถ้าไม่เก่งทุกอย่างก็อย่าไปหาอย่าหาทำ ไม่เคยแต่งคำประพันธ์เลยแล้วไปเป็นกรรมการ ตัดสินแต่งคำประพันธ์เนี่ยถามหน่อยครับ ไม่อายเหรอ ไม่อายฟ้าอายดิน อืมเนี่ยมาแล้วมีคนมาฟ้อง นักเรียนเขียนบาทที่หนึ่งไม่ย่อหน้าเขียนตรงมาหมดก็ผิดฉันทลักษณ์มันจะไปผิดได้ยังไง อันนั้นเป็นคือความสวยงาม ความงาม ฉันทลักษณ์ เน้นหลักๆคือสัมผัส แต่ถ้าบอกว่า ไม่สวย ไม่สวยเนี่ยถ้าจะให้หักคะแนนก็อยากจะหักอะไรคุยจะให้รู้เรื่อง แล้วก็ไปเขียนในเกณฑ์แล้วก็ส่งเกณฑ์ไปให้เขาดู ไม่ใช่พอมาถึงหน้างานแล้วก็หักไอ้นู่นก็หักไอ้นี่ก็หักนี่ถ้าไม่เขียนโพสต์นี้นะจะไม่รู้ว่ามันมีความเน่าเยินขนาดนี้ เขาบอกบางคนนะบางสนามกาบฉบังสิบหก บังคับเสียงวรรณยุกต์ท้ายวรรค อันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจมาก แต่ยังไม่ได้ถามรายละเอียดอาจจะแบบว่าเออวรรคนี้ห้ามลงเสียงสามัญอย่างเงี้ยเหรอวรรคนี้ห้ามลงเสียงจัตวาอย่างเงี้ยเหรอ ตลกนะครับ ใครที่ทำแบบนี้อยู่เนี่ยให้เลิกนะ ยิ่งแก่ยิ่งน่าอายนะครับแปลว่าที่แก่มาเนี่ย ไม่ได้อ่านหนังสือมาเลยนะ คือแก่มันต้องแก่ประสบการณ์ แก่เชิดชูชื่นชมนะครับ อย่าแก่เพราะว่าอยู่มานาน ถ้าแก่ประสบการณ์เนี่ยให้ลูกให้หลานเขาชื่นชม ไม่ใช่ให้เขามาถอนงอกทีหลัง นะ คือ เหนื่อยต้องว่าอย่างนั้นก่อนเหนื่อย นะครับหลายสนาม มาข้อความส่วนตัวเยอะมาก มาฟ้องเยอะมาก ปีที่แล้ว กาบยานีสิบเอ็ด ปีนี้กาบฉบังสิบหก ปีหน้าคิดวันโดนแน่กาบสุรางแน่ๆเลย คืออย่างนี้ <coughs> จะบอกว่า ไอการเป็นกรรมการตัดสินเนี่ยเวลาเขาให้เกียรติมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติเป็นสีของของตัวเองถูกไหมครับ แต่ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูเจ้าภาพนิดนึงว่าเจ้าภาพเนี่ย มีสติ มีวิจารณญาณแค่ไหนหรือว่ามันแค่ขาดคน กรณีที่ขาดคนนะอันเนี้ยประวารณาไว้ให้ ถ้ามันไม่สามารถจะหาใครมาเป็นกรรมการให้ได้แล้วนะ เชิญครูต้นไปก็ได้ เดี๋ยวจะไปช่วย ที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่าตัวเองเก่งเก่งขนาดนั้นนะ แต่ถ้ามันหาใครไม่ได้แล้วก็จะใช้สติปัญญาที่น้อยนิดเนี่ยมาช่วยนะครับอันนี้ครูตั๊กก็บอกอะไร แกบอกลูกศิษย์ว่าอบรมจะประกวดอะไรดูสนาม คืออย่าไปให้เขาพูดถึงขนาดว่า ถ้าเป็นอีจังหวัดนี้นะ ถ้าเป็นอีกรรมการคนนี้นะไม่ต้องไปประกวดนะ อย่างเงี้ยมันอายเขานะ จริงๆแล้วสมมติเอาส่งอ่ะตัวแทนสมมติจังหวัดก รางวัลชนะเลิศจังหวัดก แล้วก็ไปตกรอบแบบ ติดที่โหลของระดับ ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันแสดงให้เห็นอยู่หลายๆอย่างข้อที่หนึ่งคือ ไอ้ที่ได้ที่หนึ่งมันเก่งมากๆกับสอง อีที่ส่งมาเนี่ย เกณฑ์ในการตัดสินในการคัดเลือกอ่ะ ไม่ได้เรื่อง นะครับ อ่ะกลับไปใหม่ เวลา จะตัดสินคำประพันธ์ใดๆนะครับข้อแรกเลย ที่ต้องเขียนเอาไว้ต้องตกลงให้เรียบร้อยว่า ใครเป็นเจ้าภาพข้อที่หนึ่ง ตามเกณฑ์ที่เขาทำกันนะฮะ ข้อที่หนึ่งเลยคือคือใครเป็นเจ้าภาพ สอง คนที่จะมาเป็นกรรมการต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับโรงเรียนนั้นๆ ที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่ครูไม่พอ ก็จะประมาณว่า โรงเรียน เอ บี ซี ส่ง ก็เอาครูจากโรงเรียน เอ บี ซี เนี่ยมาตัดสินอย่างเงี้ย วิธีคิดก็ผิดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ครู จะไม่รู้ว่าผลงานนี้เป็นของโรงเรียนไหน นะครับความลำเอียงมีอยู่ในโลกแต่ถามว่าครูที่ซื่อตรงมีไหมมี แต่มันเป็นสิ่งที่วัดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในใจ สวรรค์เท่านั้นที่รู้ ดังนั้นเนี่ย กรรมการเนี่ย จะต้องเป็นกรรมการนอก ทีนี้พอมันเป็นกรรมการนอกเสร็จเนี่ยปัญหามันคือแล้วจะเอาคนที่มันเกี่ยวข้องกับภาษาไทยแล้วไม่ใช่ครูในโรงเรียนมาจากไหนเออเนี่ยอันนี้เป็นปัญหา นะครับ ก็ต้องถ้ามีสมมติสิบโรงเรียน แล้วส่งมาแปด โรงเรียนที่เก้ากับสิบจะได้เป็นกรรมการ แต่ปัญหาอีก เออปัญหาคือ ไอ้กรรมไอ้ไอ้โรงเรียนที่เก้ากับสิบเนี่ย โรงเรียนที่เก้ากับสิบเนี่ยนะ ถ้าเกิดมันไม่มีตัวล่ะไม่มีตัวก็คือไม่มีคน ไม่มี เขาเรียกนะ ไม่มีคนที่มีความสามารถล่ะเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ เออปัญหามันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยศึกษานิเทศก็ต้องมาเกี่ยวข้องด้วยว่าถ้าจะจัดงานเนี่ย ก็ไปเชิญผู้ที่มีความสามารถมานะครับ ถ้าไม่รู้ ว่าจะไปเชิญใคร มาถามครูต้นนะไม่ต้องเชิญไปมาถามแล้วจะบอกว่าจังหวัดนี้ไปหาคนนั้นหรือไปหาคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันรู้มือกันอยู่ นะครับ จะเล่าเรื่อง ตลกให้ฟัง จะเล่าเรื่องตลกให้ฟังอันนึง <laughs> มีสมัยก่อน สมัยก่อน ครูต้นไปเป็นกรรมการ ตัดสิน อะไรนะ ไปเป็นกรรมการตัดสินสื่อการสอน ของจังหวัดแห่งหนึ่ง ดูจาก ประวัติของผู้ที่ส่งมาแล้ว ก็มีคศสามมีอะไรเงี้ยโอ้ ระดับสูงๆทั้งนั้น แต่คำถามที่ครูครูต้นถามไป กลายเป็นว่า เรื่องที่ตัวเองทำด้วยนะ อ่ะสมมติทำเรื่องราชาศัพท์อย่างเงี้ย ก็ถาม คำราชาศัพท์ที่มีคำว่าผมเนี่ย มีอะไรบ้างครับก็บอกก็เส้นพระเกศาไงคะ แล้วครูต้นก็ถามอ้าว แล้วที่ใช้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล่ะครับ ก็อ้าวเขาก็งงฮะอะไรยังไง บอกอ้าว ก็ราชาศัพท์มันเป็นคำศัพท์ที่ใช้กับพระราชากับพระราชวงศ์ ถ้าใช้เส้นพระเกศา แล้ว อีกคำหนึ่งล่ะก็ อึ้งๆกันไป แล้วเส้นพระเจ้าอยู่ไหนครับ ครูก็ ลอยตาลอยตาเหลือกอย่างเงี้ย คือ เอาของที่มันง่ายสุดก่อน อย่างเงี้ย เนื้อหามันง่ายสุดแล้วยังยัง เก็บไม่ครบอย่างเงี้ยแล้วมันจะขึ้นชื่อว่าสื่อที่ดีได้ยังไงนะครับ และยิ่งเป็นครูที่แบบว่าผ่านคศสามมาแล้วเนี่ยอายไหมล่ะ ถ้าเป็นครูต้นนี่อายนะครับ อายว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องยากนะมันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนขนาดนั้น นะ อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไป ก็ จะมาบอกว่ากรรมการ สนามไหนสนามนั้นแล้วแต่อารมณ์ของกรรมการเนี่ยอย่างที่บอกไม่ใช่นะ ถ้ากรรมการคำตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดหมายความว่ากรรมการ มีศักยภาพพอที่จะตัดสิน อย่างเงี้ย ถ้ากรรมการศักยภาพไม่ถึงเนี่ย ตัดสินถือเป็นที่สิ้นสุดสิ้นสุดใครอ่ะ ถูกไหมครับ แต่เราก็จะไม่ด้อยค่าใคร แต่ต่อไปนี้ไม่แน่นะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ เจอบ่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าเขาทำลายวิชาชีพ ความเป็น professional วิชาชีพครู คนข้างนอกเขาจะมองว่าโอ้ครูภาษาไทยประเทศนี้ทำไมมันดูแย่เยินเยินขนาดนี้ ไม่เก่งเลยเนาะ อย่าให้รู้ว่า ใคร ทำแล้วมันไม่ดีนะครับ จะลากมาบอกนะจะมาประกาศไม่เรียกว่าลากมาประจานนะจะมาประกาศ แล้วจะถามคำถามว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ปล่อยบุคคลเหล่านี้ให้มาเป็นกรรมการได้ยังไง การุณาชี้แจง ถ้าชี้แจงไม่ได้ ควรจะหยุดหน้าที่ของตัวเอง เลิกเป็นกรรมการอย่าไปเห็นแต่เงินอีกแค่กี่บาท ถูกไหม เงินประจำตำแหน่งเนี่ยได้เยอะกว่านั้น อย่าไปทำลายแล้วก็อย่าไปทำร้ายเด็ก ที่มีศักยภาพ ครูตั๊กชวน จัดอบรมเป็นกรรมการก็น่าสนใจดีเนาะเราก็ไปเชิญระดับบิ๊กบิ๊กมา แล้วก็แจกผลงานไม่บอกว่าผลงานแต่ละอันมันเป็นผลงานของใครแล้วก็ให้คอมเมนต์ตัดสินแล้วก็ให้มา ranking กันว่าคนนี้จะตัดสินใครได้ที่หนึ่งที่สองอย่างเงี้ย ไอคนที่ควรได้ที่หนึ่งกลายเป็นได้ที่สุดท้ายอย่างเงี้ยเออก็เลิศดีนะสนุกดี นะครับ เอาเอาง่ายๆครูต้นเนี่ย ถ้าให้ครูต้นอ่ะถ้ามีคนมาติดต่ออ่ะครูต้นไปเป็นกรรมการอะไรนะสรพัญญะหน่อยครูต้นบอก ถ้าฟังเฉยๆเนี่ย ว่าเพี้ยนไม่เพี้ยนเนี่ยก็พอไหวนะ แต่ไม่คุ้นชินนะไม่ถนัด ขอดูต้นแบบ ขอดูแนวทางในการตัดสินก่อน ถ้ามั่นใจแล้วอาจจะรับแต่ถ้าอยู่ๆมาโยนให้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ไปเพราะบอกว่าไม่ได้ ไม่คุ้นชินแล้วก็ไม่ได้คร่ำวอดในวงการสรพัญญะประมาณนี้ อย่างเงี้ย ก็ต้องดูศักยภาพตัวเอง นะครับ ไม่ได้หวังอะไรนะไอ้ที่มาพูดแล้วก็ไม่ได้ไปบอกนะย้ำหลายรอบหลายรอบมาก เนื้อหาที่อยู่ในเพจเนี่ยไปเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือ อยากรู้เหมือนกันก็ไปอ่านหนังสือก็เจอแล้ว ที่เขียนเขียนอยู่เนี่ยไม่ได้บอกว่าโอ้ฉันรู้มากกว่าเธอนะทุกวันนี้วรรณคดียังอ่านไม่ครบทุกเรื่องนะครับจะไปบอกเขาได้ยังไงว่าตัวเองรู้หมดถูกไหม หนังสือเนี่ย หนังสือไอ้ หลักภาษาทั้งหลายเนี่ยยังอ่านไม่ครบทุกเล่มเลยจะไปบอกว่ารู้เรื่องหมดไม่ได้ แค่ชอบเอาอีที่มันเป็นปลีกเป็นย่อยเนี่ย มา เอาปลีกย่อยเออมาแบ่งปันกันใครยังไม่รู้ก็แชร์กันไป ไอ้ครูไหนดื้อมากๆชอบแขวนหลวงปู่มั่นนะนะหน้ามั่น มั่นมั่นใจแบบไร้สติ มั่นตาม กระบังลมหรือเปล่าไอ้กระบังผมไม่ใช่กระบังลมมั่นตามกระบังยิ่งสูงยิ่งมั่น อีมั่นมั่นเนี่ยไปถามหลายรอบแล้วครับ จากประสบการณ์นะ เอาจากประสบการณ์นะครับไม่ได้ก้าวล่วงคนที่ไม่ได้รู้จักกันนะ จากประสบการณ์ ไปลองมาดูแล้ว ว่าอีมั่นมั่นเนี่ย ไม่เห็นเก่งเลย ถ้าเก่งจริงเนี่ย พร้อม พร้อมที่จะเข้าไปขอความรู้ด้วย นะครับ ก็ไปดูมาหลายคนแล้วก็ ก็ไม่เห็นจะว่ายังไง หรือว่า ยังไม่มีโอกาสได้ไปคุยกับปรมาจารย์จริงๆเนาะ อืม ก็เลยต้องหาต่อไปก็เลยต้องหาหาครูบาอาจารย์ต่อไปนะครับ แล้วก็หลายคน หลายๆคนก็บอกอีครูต้นมันเก่งมาจากไหนฮึที่มาเลี้ยวเที่ยวไล่เที่ยวไล่บอกคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนครับ ก็ยังก็ยังต้องศึกษาเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกถ้าใครเก่งมาก ใครเก่งมากก็ไปเปิดเพจ นะแล้วก็ช่วยชี้บอกด้วยเดี๋ยวจะไปอ่าน จะไปขอ ขอความรู้ในเพจเขียนให้ถูกแล้วกัน โพสแต่ละโพสเนี่ยเอาให้ถูกนะถูกให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปถามขอความรู้เพิ่มเติม ทุกวันนี้อยากเจอมากเพจที่ดีๆเนี่ยซึ่งมันก็มีอยู่นะครับก็ติดตามอยู่หลายเพจ บางเพจก็ลึกมาก เคยไปติดต่อแอดมินเพจว่าขอเชิญมาเป็น วิทยากรหน่อยนะครับมีอยู่เพจหนึ่งเขาก็บอกโอ้ไปได้ เขียนได้อย่างเดียวพูดไม่เป็นแล้วก็อ้าวจบละ ข้อมูลไปก๊อปเข้ามาแบบกับข้อมูลไปเอาของเข้ามาอีกทีอะไรเงี้ยโอ้เลยนะสำนัก พาเด็กไปแข่งยังไม่ประกาศผลแต่รายการอื่นประกาศหมดแล้ว <laughs> คือ อาจจะมาอ่านโพสต์นี้ก่อนไง พออ่านโพสต์นี้เสร็จ เฮ้ยประ ประกาศผลตัดสินมั่วๆไม่ได้เฮ้ยโดนลากมาด่าอย่างเงี้ย ก็ดีนะครับเป็น เป็นปีนี้นี่รู้สึกว่ามี Talk of the Town หลายเรื่องนะครับก็ถือว่าเป็นเสียงหนึ่งเสียงเล็กๆนะครับครูต้นก็เป็นครูเล็กๆไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรหรอก เป็นครูธรรมดาธรรมดาไม่มีสังกัดอยู่ด้วยซ้ำเป็นครูรับจ้างสอน ไม่ได้เป็นข้าราชการด้วยนะครับไม่มีนะ ซี สาม เอ้คศสามคศสี่อะไรกับเขาเนี่ยไม่มี ไม่มีอะไรกับเขาทั้งสิ้นเป็นแค่ อาจารย์เนี่ยเขาเรียกเพราะว่าเป็นแค่อันนี้เฉยๆเป็นเพราะเป็นครูไง เป็นครูแล้วก็สอนมหาลัยก็เรียกอาจารย์นะครับ อืมอ่าคุณครูตั๊ก คุณครูธีรวุฒิเขาก็ออกตัวไม่ใช่ออกตัวเขาเรียกว่าเสนอตัวแล้ว ใครอยากอบรมอะไรก็ เชิญได้ชวนได้จะไปให้ เนาะ ก็ อยากอบอะไรก็อบเถอะ เพจนี่ก็จะเขียนไปจนกว่า พอดีครูต้นนี่ทำหลายอาชีพนะครับ มีอีกเพจหนึ่งนะชื่อครูต้นมนตรา อันนั้นออกแนวสายมู วันไหนที่ไปทางสายมูรุ่งเนี่ย เพจครูต้นภาษาไทยเชียงใหม่เนี่ย อาจจะ เงียบเหงานะพอออกไปทางทางสายมูแทนนะครับตอนนี้ยังกำลังรุ้นลุ้นอยู่ถ้าลูกศิษย์สายมูประสบความสำเร็จด้วยดีแล้วเดี๋ยวจะย้ายแล้วก็เพจนี้ก็ยังมีอยู่เลยแต่อาจจะโพสต์น้อยหน่อยนะครับ ต่อไปก็เรียกว่าลากมาด่า <laughs> เปลี่ยนชื่อเพจใช่ไหม ใครทำผิดอะไรลากมาเลยแล้วก็มาบอกเลยว่าเนี่ยมันผิดนะ คือครูต้นจะมีคติอยู่อย่างนะครับ ถ้าใครสังเกตนะตามกลุ่มต่างๆเนี่ย ถ้าเตือนแล้วบอกแล้ว มีคนถามว่าหลักภาษาไทยหน่อยเล่มไหนดี ก็บรรทัดฐานภาษาไทยแล้วก็หลักภาษาไทยพระยาอุปกิตสองเล่มนี้ก็อาจจะพอไหวที่เหลือก็ไปตามตามหนังสือตามตามชื่อผู้เขียนอาจารย์นววรรณนะครับรสดรนววรรณพันธเมธา ศาสตราจารย์ดรวิจินต์ภานุพงศ์เนี่ย แล้วก็อาจารย์รุ่นใหม่ๆเนี่ยสายจุฬาสายธรรมศาสตร์เนี่ยเยอะแยะนะครับ ก็ลองดู เนาะ อ่ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> ลืม อ่ะสรุปว่า เออลืมไปแล้วค้างไปแล้วลืมอ่ะอ่ะอ่ะต่อไปแล้วกันเอาเป็นว่า คนที่ไม่รู้ แล้วเขามาขอให้เป็นกรรมการ ถ้าคิดว่ายังไงก็พลาดแน่ก็อย่าไปทำอย่าไปรับแค่นั้นเอง แล้วไม่รู้แล้วจะไปต้องเป็น ก็ไปหาคนที่มีความรู้ ถ้านึกใครไม่ออกแล้วก็มีสติปัญญาอยู่แค่นี้นี่ครูต้นมีก็มีอยู่แค่นี้ ก็มาแบ่งเอาไปบ้างก็ได้ ถ้าคิดว่าครูต้นมีประโยชน์ก็มาแบ่งเอาไปบ้างก็ได้ แต่ถ้ามันเกินปัญญาแล้วก็จะไปหาคนที่เก่งกว่าไปเรื่อยๆมาบอกนะครับ ย้ำทุกครั้ง ทุกวันที่ที่สอนเนี่ย ที่เป็นครูภาษาไทยเนี่ย เราจำเข้ามาสอนทั้งนั้นแหละ เนี่ยย้ำพูดกับใครก็พูดเราจำเขามาสอนทั้งนั้นแหละ จำพระยาอุปกิตมาสอนใช่ไหมจำอาจารย์กำชัยมาสอนจำอาจารย์นววรรณมาสอน จำบรรทัดฐานภาษาไทยมาสอน จำกวีรุ่นเก่าๆมาสอน มีอะไรที่เป็นของตัวเองบ้างถามหน่อย สิ่งที่เป็นของตัวเองจริงๆคือวิธีที่ทำให้เด็กเข้าถึงองค์ความรู้นั้น นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวเอง ดังนั้นอย่าไปบอกว่าตัวเองเก่งเพราะถ้าเก่งก็ต้องไปเขียนหนังสือเอง คิดตำราเองเลย เขียนเอง ตั้งเองเลยทฤษฎี แล้วก็สอนเอง อันนั้นเก่งจริง เนาะ ไม่เข้าใจว่าอีมั่นมั่นเนี่ย ไม่รู้ ชื่อจีนหรือเปล่า ชื่อหน้ามั่นมั่น นะ ชื่อหน้ามั่นมั่น มั่นเนี่ยมีดีต้องอวดดีแล้วมันต้องเป็นดีจริงๆนะไม่ มีดีแล้วมันไม่มีดีแล้วก็อวดนะ คนเมืองเป็นห้องอวดง่าว อีอวดง่าวเนี่ยนะ อายเขานะ ยิ่งแก่ยิ่งอายนะครับ จริงๆนะ โอ้ฉันเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้นะอายเขาจะตาย ทุกวันนี้มีแต่คนมาอวยโอ้ครูต้นนี่เก่งจังเลยโอ้หยุดหยุดหยุดก่อน ถ้าเก่งจริงนะไม่ต้องอ่านหนังสือแล้ว <laughs> ภัยความมั่นคง ภัยความมั่นคงอันไหนความมั่นคงทางภาษาไทย คือถ้าเก่งทุกวันนี้ไม่ต้องไปเปิดหนังสือทุกวันนี้ยังต้องเปิดหนังสือโอ๊ยตายแล้วฉันพลาดอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยบางทีมีอะไรแปลกๆก็โอ๊ยตายขออ่านหน่อยสิ ก็ยังต้องอ่านนะขนาดเขาว่าอันนี้มีคนชมว่าเก่งแล้วนะยังต้องอ่านและอีไม่อ่านเลยนี่มันเก่งยังไงเนี่ยเขาถามหน่อยสิ เออตลกเนาะ เออ อ่ะ ก็มาทักทายนะครับแล้วก็สนามไหนที่ยังไม่ได้แข่งนะครับ ฝากไปแจ้งด้วย ถ้าไม่ได้ถ้าไม่เป็น ก็อย่าไปทำให้อายเขา ทั้งผู้จัด ทั้งกรรมการ เวลาเข้ามาด่าลับหลังเนี่ยพอผลงานมาตัดสินแล้วเนี่ยมันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ถ้าไม่อายก็แปลว่าหน้าก็ใช้ได้อยู่ สิวน่าจะไม่ค่อยขึ้นนะ ต้องเอาเสาเข็มตอกก่อน สิวมันถึงจะผุดได้ ถ้าเป็นระดับขนาดนั้นก็ทำไปเถอะนะครับ อย่าให้เขาจำถึงขนาดชื่อกับนามสกุล ว่าถ้าชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นกรรมการขอลา ไม่ใช่เขากลัวความเป๊ะนะเขากลัวความป่วง เนาะ อ่ะแต่พองามนะครับเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์ใหม่ซีรีส์ต่อ ตอนนี้มีซีรีส์หลายเรื่องน่าดูนะครับมีทนายที่เป็นออทิสติก อืมก็เลิศอยู่เราไปหาดูนะครับ ใครมีความทุกข์ใจเรื่อง ผู้ใหญ่รังแกเด็กกรรมการรังแกผู้ประกวดนะครับทักมาได้เลยถ้าผิดจริงครูต้นพร้อม ออกหน้าลุยให้ นะครับ แต่ก็จะมีอีกประเภทมั่นไปคิดว่าถูกแต่ตัวเองผิดอีนี้อาจจะโดนด่าต่อนะครับอ่ะยินดีนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังเมตตาครูต้นนะครับ คนที่สั่งหนังสือก็รอนิดนึงกำลังสั่งผลิต ผลิตทีละนิดทีละหน่อยนะเอาแค่ขายพอม่วน ตอนนี้ยังเหลืออีกสิบเอ็ดเล่มมั้ง ใครอยากได้ก็ทักข้อความมาครูไทยใช้เล่มนี้ใครยังไม่มีหาติดตัวเอาไว้นะครับเล่มหนาอยู่ ไม่ใช่ไว้อ่านนะเรามีปัญหาก็ใครก็ฟาดได้เลยเนาะฟาดเนี่ยไม่ใช่ว่าฟาดแบบ ไปฟาดฝีปากนะเอาหนังสือจะฟาดได้เลย รับประกันจอดเนาะโอเคสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ